สวัสดีค่ะ เอมิลี่ทาโร่1111 นะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนในช่องของแม่หมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ รวมไปถึงการกด Super Thanks การโอนค่าขนมให้กับแม่หมอนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ แม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะให้ไพ่สำรับนี้นะคะ บอกพวกเรานิดนึงนะคะว่า มีสิ่งใดที่เราควรจะต้องรู้บ้างใน ขณะนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวม อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้นะคะ หากฟังแล้วอึดอัดขัดใจก็ให้เลื่อนข้ามเลื่อนผ่านไปก่อนเนาะ เพราะว่านี่ไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ ไพ่ทาโร่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ มาค่ะ อุ๊ปส์ นี่ ใบแรกก็ The Wheel of Fortune เลย ว้าวว้าวว้าว King Cups นะคะ 9 เหรียญ แม่หมอมองเห็นลักษณะของคนที่แม่หมอว่าดวงชะตาฟ้าของคุณเปิดอะ เปิดแล้ว นั่น ควีนไม้นะคะ แม่หมอว่าดวงชะตาฟ้าคุณเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้คุณมีความสุขกับชีวิต ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้ทำมานะคะ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่คุณได้ action ไปแล้วนะคะ ในอดีตหรือจะเป็นณปัจจุบันก็ตามนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณได้อิ่มเอมใจนะคะ คุณได้รับเงินรับทอง คุณได้ในสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอะได้เก็บผลผลิต นะคะ โอ้ได้อิ่มเอมใจอะนะแล้วก็เพราะว่าคุณเป็นคนที่มี พลังงานของคนที่มีความรู้ความสามารถความเก่งกาจนะคะในการเรื่องการงานนะคะ คุณรู้หลักนะคะในการจัดการบริหารจัดการการเงินการงานของคุณนะคะ โอ้เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเริ่มนะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเริ่มต้นนะคะคุณทำมาระยะหนึ่งแล้วนะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะได้นำพา โชคลาภเงินทองความสำเร็จมาหาคุณนะคะเพราะว่ามันถึงเวลาของคุณแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะที่คุณ จะได้ ในสิ่งที่คุณควรจะได้เนาะ เงินทองโชคลาภความสำเร็จ มาหมดเลยนะคะคุณเป็นคนเก่งนะแม่หมอมองเห็นลักษณะของคนที่เก่งเรื่องงานนะ คือมีเสน่ห์นะในตัวด้วยแล้วก็ครบพร้อมนะ อะไรจะดีขนาดนี้ ไหนมาดูเพิ่ม โอ้โห <laughs> หนึ่งเหรียญแม่หมอมองเห็นคนที่จะได้แหละเนี่ยมันถึงเวลาของคุณแล้วนะ ถึงเวลาที่คุณควรจะได้ คุณจะได้รับในสิ่งที่ เป็นของของคุณ ดวงชะตาฟ้าเปิด แล้วหนึ่งเหรียญคืออะไรหนึ่งเหรียญคือสิ่งที่คุณควรจะได้รับคุณไม่ใช่ว่าคุณจะได้แค่หนึ่งเหรียญใหญ่ๆนะคุณไม่ใช่ว่าจะได้แค่เงินก้อนใหญ่ๆเท่านั้น เงินก้อนนี้ก็คือได้ไงใช่ไหมคะแล้วเนี่ย เยอะแยะมากมายเลยนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับนะ มาจากทุกทิศทุกทางเลยค่ะไม่ใช่ว่ามาทางเดียวนะมาจากทุกทิศทุกทางเลยนะ ทำไมไพ่ดีจังเอาอีกละ เอาอีกแล้วนะ ไหนดูสิ มีบางท่านบางคนบางพลังงานนะนี่เข้ามาอยู่ในคลิปนี้อีกแล้วนะคะมี บางท่านบางคนบางพลังงานนะคุณยังออกไม่ได้จาก รักสามเศร้าเราสามคน การที่คุณจะเดินทางสายจิตวิญญาณเนาะ ศีลสำคัญที่สุด นี่ให้คุณเริ่มกลับไปดูที่ข้อหนึ่งใหม่ อะไรสำคัญที่สุดในการเดินทางสายจิตวิญญาณของเราคะ ศีลห้า สำคัญที่สุด ถ้าศีลห้าไม่บริบูรณ์คุณภาวนายังไงก็ไม่ขึ้นนะ แม่หมอพูดเลย มันเป็นความรักที่ ต้องห้าม ถ้ามันเป็นความรักที่ต้องห้ามก็คือมันผิดตั้งแต่แรกเนาะติดกระดุมผิดเม็ดตั้งแต่แรกนะมันก็ผิดมาจนหมดเลยมันแก้ไม่ได้หรอกนะมันต้องไปรื้อมันต้องไปเริ่มแก้จากต้นขั้วนะจากต้นขั้วมาเลยนะ ใช่ไหมมีพลังงานบางคนที่ว่ามีรักสามเศร้านะใช่ไหมคะ แล้วก็ บางท่านบางคนเท่านั้นนะก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะบางพลังงานเท่านั้นนะคะ แปดไม้แม่หมอมองเห็นคุณจะได้รับข่าวสาร เป็นข่าวดีนะข่าวดีเรื่องการงานข่าวดีเรื่องการเงินมาแบบปุบปับฉับพลันเลยนะคะมาแบบรวดเร็วทัน แบบ EMS เลยนะคะมาแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะแล้วเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับรู้แบบ กระทันหันในเร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้คุณรับรู้ได้ถึงความสุขนะคะแม่หมอมองเห็นคนที่ เหมือนคุณทำงานภายในอะค่ะคุณทำงานทางด้านจิตวิญญาณมาแล้วสักพักนึงตอนนี้นะคะคุณมีความรู้สึกว่า ภายในจิตในใจของคุณมันอิ่มมันเต็มมันฟูขึ้นนะคะคนที่ยังไม่ได้เข้าถึงพลังงานตรงนี้นะคนที่ยังไม่ได้รับรู้ถึงความสุข ความสำเร็จในชีวิตนะคะคุณจะได้รับรู้คุณจะได้เข้าถึงพลังงานนี้นะคะ และคุณจะได้มาแบบปุบปับฉับพลันด้วยคุณจะได้แบบว้าวเลยนะคะ คนที่เข้าถึงแล้วนะคะคุณเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะเพราะนี่เป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับอยู่แล้วนะคะ ทำงานภายในไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความราบรื่นในชีวิตนะ ความโลดโผนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะจะเป็นความสุขที่ว่า เรียบง่าย ไปเรื่อยๆค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะนะ ไม่มีลงอีกแล้วนะ คนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วคุณไม่มีวัน ตกอับอีกแล้ว นะคะ ต่อให้เกิดอะไรขึ้นกับคุณอ่ะคุณก็จะไม่ทุกข์อ่ะไม่ทุกข์กับมันเลยเพราะว่าตื่นรู้แล้วไงนะ หลายๆท่านนะคะต้องการที่จะทำ ต้องการที่จะลงมือทำแล้วนะ หลายๆท่านวางแผนและมีความรู้สึกว่า ฉันทำได้สิ่งนี้ทำดีไหมทำเลยดีกว่าเริ่มเลย อยากเริ่มละ แม่หมอมองเห็นคุณจะได้นะคุณจะได้เริ่มนะคะ ถ้าทำปั๊บได้เงินเลยนะ <laughs> ทำปั๊บเงินก็เข้าเลย ถ้าคุณเริ่ม คุณก็จะได้ พอมันถึงเวลาของคุณอะนะทุกอย่างมันจะไหลลื่นมันจะโฟล์นะ ถ้าใช่ถ้าตรง ก็มาฟังกันต่อนะเดี๋ยวขอสับต่ออีกสักหน่อยนึงนะคะ สี่ดาบ ว้าว Justice ออกมาบอกแล้วว่าไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลกใบนี้ชีวิตคุณนะคะมันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่ ถูกกำหนดไว้หมดแล้ว เรื่องบังเอิญไม่มีในโลก คุณจะได้สร้างจริงๆแหละแม่หมอว่า คุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆที่คุณมีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะทำอะแต่ตอนนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น คุณปล่อยวางได้มากขึ้น แล้วคุณรู้แล้วว่าในสิ่ง การที่คุณทำแบบเนี้ยการที่คุณทำพลังงานแบบเนี้ยแล้วคุณจะได้รับ คุณรู้แล้ว และแม่หมอมองเห็นนะคุณจะได้รับจริงๆนะเงิน เรื่องเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับนะเร็วๆนี้นะ ก็คือเรื่องการเงิน เนี่ยจะมีคนเอาเงินมาให้ นะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณไปวางไว้แล้วแหละนะคุณไปปูทางไว้แล้วแหละ หลายๆท่านคุณปลีกวิเวก คุณปล่อยวาง ได้มากขึ้น คุณปลีกวิเวกเลยค่ะคุณออกจากสังคมเลยอะอยู่แบบ ต่อให้คุณไม่ได้ไปปฏิบัติที่วัดนะคุณอยู่ว่าบ้านคุณใช้บ้านของคุณให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมเลยบางทีคุณอาจจะไม่ได้บอกใครหรอกนะว่าคุณปฏิบัติแต่คุณบวชจิต คุณบวชจิตเนี่ยเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะคะปล่อยวางได้มากขึ้น ค้นหาคำตอบได้มากขึ้น เกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เลื่อนระดับจิต ยกระดับจิตของคุณทำงานภายในอยู่เสมอๆคนที่ ทำงานภายใน จนคุณเกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จนคุณเกิดปัญญาญาณ นักปฏิบัตินะคะ คุณเร่งทำงานภายในมากๆเลยนะตอนนี้นะคือไม่เอาแล้วอะไม่เอาแล้วอะ สิ่งที่มันจอมปลอมบนโลกใบนี้คุณรู้แล้วอะ คุณรู้แล้วว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย อยู่ไปก็แค่อาศัย เพื่อให้เกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแค่นั้นเอง อยู่ไปใช้ไปกับสิ่งของบนโลกใบนี้เพื่อให้คุณได้มีชีวิตอยู่เพื่อ ทำให้คุณได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ แค่นั้นเอง ไม่ได้ไปยึดอะไรเลย โอ้โหดีมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห คุณตื่นรู้จริงๆอ่ะ คุณคือแสงสว่างนะคุณคือแสงสว่างให้กับผู้คน เรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ว่า คุณจะได้เจอ กับความรู้เก่าความรู้เดิมของคุณนะคะคุณจะได้เกิดปัญญาญาณคุณจะเกิดการตื่นโพร่งทางจิตวิญญาณ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณได้สั่งสมมาแล้วหลายภพหลายชาติ ขึ้นตรงกับ Justice ปัญญาญาณ และมันทำให้คุณมีความสุขมาก เพราะว่าอะไรคะ เพราะคุณออกจากความทุกข์ เพราะคุณรู้แล้ว คุณเอาความทุกข์เนี่ย มาสอนชีวิตของคุณมาเป็นประสบการณ์ให้กับชีวิตของคุณ เมื่อคุณเห็นทุกข์ คุณจึง เห็นต้นเหตุแห่งทุกข์ พอคุณหาต้นเหตุแห่งทุกข์เจอคุณก็ออกจากความทุกข์ แบบนี้เลย โอ้โห ดีมากเลยนะคะ ว้าวมาก ว้าวมาก 2 เหรียญ ปรับสมดุลพลังงานอยู่ ใช่เลยนะคะ บางท่านนะคะ บางทีคุณก็ปล่อยวางแบบ ในลักษณะที่ว่า ไม่ต้องเอาความรู้สึกที่ว่ามันเป็นผู้ใหญ่ ไม่ต้องเอาความรู้สึกที่ว่ามันเป็นความรับผิดชอบ ที่มันเป็นชีวิตผู้ใหญ่ของคุณอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความรู้สึกว่ามันหนักมันหน่วงเนาะ มันมีความรู้สึกว่า โอ้ มันจะเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นชีวิตนะคะ คุณก็เลยเอาตัวเองลงไป ให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราย้อนวัยไปในวัยเด็กอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่เป็นความสุขของคุณบ้างในช่วงที่เวลา วัยเด็กของคุณนะคะ พอเอาความรู้สึกย้อนกลับไปในวัยเด็กว่าเราเคยชอบทำอะไร เราเคยเล่นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ คุณดึงเอา ความสุข เอาความบริสุทธิ์ตรงนั้นน่ะ คุณเข้าไปจับพลังงานตรงนั้นได้ แล้วคุณเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณอย่างเงี้ยค่ะ คุณมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันเบา มันเบามาก เราไม่จำเป็นต้องแบกอะไร หลายๆอย่าง เราไม่จำเป็นต้อง เอาความที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ในความที่ว่าต้องรับผิดชอบอะไรมากมายของเรามาอยู่ ในชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลาก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ มีลักษณะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ที่แม่หมอเห็นนะ คุณกำลังปรับสมดุลพลังงานของตัวเองนั่นแหละ ก็ดีจริงดี ไม่ธรรมดาแหละนะคะ พลังงานวันนี้นะ ไหนมาดูใต้สำรับสิคะ อ๋อ เริ่มแล้วนะ บางท่านนะคะ บางท่าน คุณ พุ่งทะยานเลยบางท่านนะคะ เริ่มแล้วนะคะ ออก action เลยนะคะ ในเรื่องการงานการเงินของคุณนะคะ หลายๆท่านคุณออกมาทำภารกิจแล้วแหละ แม่หมอว่านะ หลายๆท่านกำลังจะเริ่มทำนะคะ หลายๆท่านทำแล้ว มีลูกศิษย์ลูกหาแล้ว อย่างเมื่อกี้นะคะ ที่แม่หมอได้พูดไปนะ หลายๆท่านกำลังซุ่มทำอยู่ ซุ่มทำงานภายในอยู่นะคะ หลายๆท่านกำลังตกผลึกทางด้านความคิดและจิตวิญญาณของคุณอยู่นะคะ แต่แม่หมอมองเห็นคุณ จะได้ตื่นรู้แหละนะ เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณมากๆเลยนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่คุณแบบ คุณว้าวอ่ะ คุณไม่เคยเจอความสุขแบบนี้ที่ไหนมาก่อน เป็นความสุขที่ บนโลกใบนี้ไม่สามารถตอบโจทย์คุณได้ เป็นความสุขที่ต่อให้เอาเงินแสนล้าน มาซื้อความสุขทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็ไม่สามารถซื้อความสุข ทางจิตที่คุณจะได้ค้นพบเนี่ยค่ะ สิ่งของบนโลกใบนี้ไม่สามารถมีอะไร มา มากกว่าความสุขที่เป็นความสุขทางจิตที่คุณจะค้นพบเนี่ยค่ะ เอาจริงไม่มีหรอกไม่มีของบนโลกใบนี้ที่จะสามารถอธิบายความสุขตรงนี้ได้ เป็นแบบนั้นเลย เดี๋ยว เปิดเพิ่มไหมเดี๋ยวลองเอาไพ่ มันจะมีไพ่ที่ออกแนวสายจิตวิญญาณนะคะเดี๋ยว ดูสำรับนี้ละกันเนาะเปิดเพิ่มนะคะ รู้สึกว่าไพ่อ่านไปแล้วรู้สึกว่า ก็ไม่มีอะไรนะก็มันก็ดี <laughs> ก็ดีอ่ะดีหมดเลยทำไมเป็นอย่างนั้น ก็เลย อ่านไปก็ มีความรู้สึกว่าเอ้า จบเร็วจังนะคะ <laughs> ถ้างั้นก็มาเปิดเพิ่มดีกว่าเนาะ ดูซิว่าจะออกอีกไหมนะไพ่ เดิมๆนะ <laughs> มาตอกย้ำหน่อยนะคะ มีอะไร ที่จะมาตอกย้ำได้บ้างคะว่า เรื่องเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้เจอนะ เร็วๆนี้คือเรื่องใด มาค่ะ นั่นโอ้โห ไม่ไหวแล้วจ้ะ เคาะระฆังให้คุณหนึ่ง คุณรู้ว่าไพ่ใบนี้คืออะไรนะ <laughs> จักรวาลกำลังจะหยิบยื่นให้คุณแล้วนะคะเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้อะนะเงินก้อนนะคะ เงินก้อนนะหลายๆท่านได้รับแล้วนะคะหลายๆท่านได้รับแล้วนะ และหลายๆท่านกำลังจะได้รับหลายๆท่านนะคะอยู่ในกระบวนการนะคะคุณอยู่ในระหว่าง การอนุมัติอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆท่านส่งยื่นคำขอไปแล้วก็ กำลังจะได้รับนะคะรอการอนุมัตินะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอคอยนะคะเราอยู่บนโลกแห่งกาลเวลานะคะเราต้องรอนะ แต่ ในระหว่างที่ยังไม่ได้รับจะวางใจอย่างไรคะวางจิตอย่างไรนะแม่หมอเคยบอกไปแล้วหลายๆคลิปนะคะ วางจิต ก็คือคุณจะต้องไว้ใจนะ ไว้ใจ วางใจ วางใจ เชื่อใจ เชื่อใจจักรวาลนะคะ ว่าสิ่งที่คุณได้ส่งพลังงานไปแล้วว่า โอเค ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเป็นคนคนนี้ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะทำคุณงามความดีแบบนี้ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เนี่ย ตัดสินใจแล้วส่งยื่นคำไปถึงจักรวาลเลยปั้ง จักรวาลอ่านของคุณแล้วรออนุมัติใช่ไหมคะ พออนุมัติแล้วคุณก็รอเนี่ยรอเงินที่มันจะหล่นลงมาหาคุณนะ อันนี้พูดให้เห็นภาพนะ <laughs> พูดให้เห็นภาพชัดเจนว่าลักษณะการทำงานของจักรวาลเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้นะ แต่แม่หมอคิดว่าคุณเข้าใจแหละ คุณรู้ คุณเดินทางสายจิตวิญญาณคุณรู้อยู่ สิ่งที่คุณทำ คุณรู้ว่าคุณจะได้อะไร แม่หมอว่าคุณรู้แล้วนะ นี่แหละ เรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณที่คุณจะได้รับก็คือ เงินก้อนนะ หลายๆท่านที่ได้รับไปแล้วนะ แม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณใช้สตินะคะ ใช้ปัญญาญาณของคุณนะคะ ในการดูแลทรัพย์สมบัติของคุณบริหาร ให้เป็นไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ควร ให้เป็นไปในทางที่เป็นประโยชน์นะคะ ทั้งต่อตัวคุณเอง และต่อคนหมู่มาก และต่อคนรอบข้าง เอาจริงๆเราต้องดูแลตัวเราเองให้อิ่มให้เต็มก่อนนะ ถึงจะเผื่อแผ่ได้นะคะ เนาะ หลายๆท่านนะคะ ยังมีความรู้สึกตีกันในหัว คุณมีความต่อต้านในใจว่า มันจะใช่หรือ มันจะดีเหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอ ถ้าเราทำแล้วเราจะได้เหรอ แล้วเงินมันจะมาจากไหน อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้เงินก้อนจากไหน มันไม่มีวี่แวว มันจะได้เงินก้อนนะ แม่หมอ อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าคุณยังมีแรงต้านนะ มีแรงต้านอยู่ในใจนะคะ ก็พลังงานยังไม่ถึง คุณก็จะยังไม่ได้ คนที่จะได้รับก็คือคนที่หมดแล้วซึ่งแรงต้านในจิตใจ คุณแค่ทำพลังงานให้สูงขึ้น แค่นั้นเอง แล้วก็วางใจทุกอย่าง เชื่อใจว่าทำดีต้องได้ดี ยิ่งให้ยิ่งได้ แค่นี้เลย ทำแล้วก็ทิ้งไป ทำทิ้ง ทำทิ้ง มันเป็นของคุณอยู่ดี คนที่ทำงานมาภายในมาจนถึงจุดนี้นะคะ คุณจะได้รับนะ คนที่ไม่มีแรงต้าน คนที่ไม่มีความขัดแย้งในใจของคุณนะคะ คนที่กินอิ่มนอนหลับสบายๆ ชิลๆไปเลยค่ะ แล้วก็ทำงานภายในของคุณไม่หยุดไม่หย่อน คุณก็ทำของคุณไปเรื่อยๆ ได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น พลังงานแบบนี้คุณถึงจะได้ นะคะ เนี่ยเห็นไหม เดวิลขึ้นมาเลยนะคะ ในจิตในใจของเรานะคะ ถ้ามันมี เนี่ย มันจะได้เหรอเนี่ย <laughs> มันจะมีพลังงานแบบนี้ขึ้นมานะคะ โอ้โหต่อต้านอย่างรุนแรง ถ้าคุณต่อต้านอย่างรุนแรงอะค่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอะ แค่ความคิดของเราอะนะ mindset ของเราอะนะ แค่ความคิดว่ามันจะได้เหรอเนี่ย แม่หมอพูดไปหลายๆคลิปแล้วนะ มันจะได้เหรอแม่หมอ จะไปเอามาจากตรงไหน เกิดมาเนี่ยมันก็ไม่มีนะ จะกินทุกวันนี่มันยังไม่ค่อยจะพอกินเลยนะ มันจะไปเอามาจากตรงไหน เนี่ย เดวิลที่มันอยู่ในใจเราอะนะ ต้องกลับมาดูจิตดูใจของตัวเองก่อนนะว่าเราคิดแบบนี้ไหม ถ้าคิดแบบนี้นะ เตะตัดขาตัวเองตั้งแต่แรกเลยนะคะ แล้วมันจะได้ได้ยังไงนะคะ คุณไปดู mindset ของคนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยในชีวิตนะ เงินทองก็ไม่เคยพอกินพอใช้เลยในชีวิตนะ คุณไปดู mindset ของเขาเลย เขาคิดอยู่เสมอว่าเกิดมาก็แค่นี้ จะไปเอาตรงไหน มันจะทำได้เหรอ ทำไม่ได้หรอก ฉันไม่มีวันทำได้ แค่คิดก็ผิดแล้ว <laughs> แค่คิดก็จบแล้วอะค่ะ เนาะ แค่ mindset มันก็ไปข้างหน้าต่อไม่ได้แล้วอะนะคะ คุณอย่าไปเป็นคนคนนั้นนะคะ คุณอย่าไปเป็นคนคนนั้นนะ เปลี่ยน mindset ใหม่นะ เปลี่ยน mindset ใหม่ เปลี่ยนความคิดของเราใหม่นะคะว่า เฮ้ย คนอื่นทำได้เราก็ต้องได้ดิใช่ไหม การที่จะเปลี่ยนความคิดนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ความคิดความเชื่อที่เราเชื่อฝังหัวฝังรากลึกมาตั้งแต่แบบตลอดชีวิตของเราอะ เรามีความเชื่อว่าเรามันไม่สามารถทำได้อะ มันจะมาเปลี่ยนว่าเฮ้ย อู้ทำได้ดิ อย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะคะ การที่ว่าเราจะเปลี่ยนจาก mindset เดิมๆนะ ให้มาเป็น mindset ใหม่ๆที่ว่าเราจะต้องสำเร็จ ได้อะ มันทำได้ จะต้องเริ่มเปลี่ยนยังไง ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ ไปทำสมาธิก่อน <laughs> อันดับแรกเลยนะ แม่หมอแนะให้ทำสมาธิก็ แค่พูดก็เบื่อแล้วใช่ไหม จิตต้องมีกำลังก่อนนะคะ คุณจะ manifest ได้อะไรได้อะ จิตคุณต้องมีกำลังนะคะ จิตต้องมีกำลังที่มันแข็งแกร่ง มันต้องแน่วแน่ จิตต้องตั้งมั่น หากจิตตั้งมั่นแล้วให้ ดึงขึ้นมาวิปัสสนา ดึงขึ้นมาวิปัสสนาคืออะไร วิปัสสนาก็คือการอยู่กับ กาย การอยู่กับจิตเห็นความคิดเกิดดับ รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ นี่ พอเข้ามาอยู่กับปัจจุบันขณะว่าคุณจะไม่ไปคิดอดีต ไม่ไปกังวลกับอนาคต เนี่ยจะเข้าสู่ความเป็นปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันขณะขณะขณะ พอจิตของคุณมีกำลัง คุณจะ manifest ใช่ไหมคะ พอคุณเห็นภาพอนาคตของคุณปั๊บ ฉันมั่งคั่งฉันร่ำรวยแบบนี้ยิงเปรี้ยงไปเลยแบบนี้ก็คือคุณจะได้ทันทีเลยนะ คือกระบวนการมันเป็นแบบนี้ มันต้องทำจิต กำลังจิตต้องมาก่อน นึกออกปะ แม่หมอว่าคุณเข้าใจ นะคะ เนี่ยอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเอง ใช้เวลา ตกผลึก ทั้งความคิด และจิตวิญญาณ ให้มันเกิดปัญญาญาณ แล้วคุณจะได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาแต่มันต้องปรารถนาไปด้วยความไม่โลภคุณเข้าใจใช่ไหม แรงปรารถนาพวกเราทุกคนมีกันอยู่แล้วค่ะนะ ไม่งั้นไม่กลับลงมาเกิดกันแบบนี้หรอกนะเพราะว่าปรารถนาที่จะมาเกิด <laughs> ปรารถนาที่จะยังอยู่ ไม่ได้ปรารถนาที่จะกลับสู่ซอสนะคะเนี่ยถึงยังวนเวียนมาเกิดกันอยู่เนี่ยใช่ไหมแต่หลายๆท่านก็คือจะไปแล้วนะไม่อยู่แล้วนะคะ ในยุคนี้น่าจะมีคนกลับสู่ซอสเป็นจำนวนมากนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันถึงเวลามันถึงเวลานะคะ ถึงเวลาแล้ว เวียนว่ายตายเกิดกันมาไม่รู้อีกกี่อสงไขยแล้วนะคะ กี่ กับแสนกับแสนกันนะ ถึงเวลาแล้วค่ะนะ คนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วนะคะคุณกำลังจะเข้าสู่การดึงดูดได้แล้วนะคะ ถ้าเข้าสู่ความว่างเมื่อไหร่นะคะเข้าสู่ความว่างความเป็นกลางให้ได้นะคะเข้าให้ถึงความเป็นกลางให้ได้ก่อนนะ ทำไปเรื่อยๆค่ะนะมันไม่ใช่ว่ามันจะทำวันเดียวมันจะจบเลยมันไม่ใช่นะ The Emperor เนี่ยคุณจะได้นั่งอยู่บนบัลลังก์ของตัวคุณเองนะคะการเงินการทอง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะทุกสิ่งที่คุณปรารถนาน่ะ ดีมากๆเลยนะจักรวาลจะหยิบยื่นให้คุณนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณจะต้องลงมาทำอะไรบางอย่างเนี่ยคุณจะต้องได้เงิน ทรัพย์นะคะทรัพย์ที่เป็นของของคุณนะคุณจะได้เอามาใช้ บนโลกใบนี้ให้มันเกิดประโยชน์นะ นี่ คุณจะ ก้าวข้ามก้าวผ่านคำว่าขาดแคลนในชีวิตของคุณได้นะใครที่ยัง ติดขัดอยู่ตรงนี้นะคะติดเรื่องความขาดแคลนนะคะคุณจะค้นพบ นะคะคุณจะเจอกุญแจนะคะที่ไขประตูไปสู่ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ของคุณนะคะ ดีมากๆเลยนะ เอาจริง The Moon ใครเขาจะพูดจะว่าอะไรยังไงคุณไม่ได้สนใจหรอกนะ คุณปล่อยชิลแล้วอะ คุณไม่ได้สนใจหรอกว่าใครจะพูดอะไรยังไงนะคะ ก็แล้วแต่ ใครจะว่าคุณเป็น ปีกวิเวกอะไรก็เขา ก็ปล่อยให้เขาพูดกันไปเลย คุณไม่ได้สนใจหรอกนะ ใครอยากจะพูดอะไรก็ฉันจะทำงานภายในของฉันอย่างเดียว ฉันรู้ว่าฉันเดินทางสายไหน ฉันรู้ว่าฉันทำอะไร คุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณเป็นคนมีสติปัญญาแหละ คุณดึงภูมิปัญญาเก่าความรู้เก่าความรู้เดิมของคุณออกมาใช้ แล้วคุณจะใช้ไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ควร ดึงทรัพย์สมบัติเก่าออกมาใช้ แล้วใช้ไปได้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณปล่อยแล้วอะทิ้งตัวเลยอะ <laughs> ทิ้งตัวตนเก่าๆเลยอะนะคะ โอเค ใต้สำรับ ว้าว Judgment นะคะ เนี่ย แม่หมอมองเห็นคุณเชื่อมต่อได้แล้วนะ เชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้ของคุณนะคะ ได้แล้วนะ คนที่เข้าสู่เส้นทางนะคะ คนที่กำลังอยู่ในระหว่างทางนะคะ แม่หมอมองเห็น คนที่ยังไม่ได้เข้าถึงพลังงานนี้คุณจะได้เข้าถึงนะคะ เป็นอื่นไปไม่ได้ Judgment ออกมาแล้วนะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆ คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วเนาะ แม่หมอก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ ที่เดินทางทางสายจิตวิญญาณเนาะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเนาะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ